นี่ก็คือที่พักถ้าเรามองมุมนี้ไปนะครับ เราจะมองเห็นยอดเขายุงเฟาอยู่นู่นนู่น Maliwan Bed and Breakfast นะครับที่เอออยู่ใจกลางระหว่าง Interlaken กับ Grindelwald ตรงนี้จะมีรถไฟอยู่ห่างจากบ้านพักเนี่ยประมาณ สองร้อย เมตร มันดีตรงนี้เราถึงมาพักที่นี่ โอ้ถึงแล้วครับ
กลัวแต่กลัวกล้อง
โอ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอ้ที่พักกว่าจะถึง โอ้โห
ลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยกว่าจะถึง นี่เจ้าของเจ้าของที่พักนะครับ
ลูกสาวลูกชาย
เรามาพักที่นี่
เฮ้ยมาดู มีตัวอะไรด้วย
ที่พักที่นี่ชื่อ Maliwan Bed and Breakfast นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีชั้นนี้นะครับ เราขึ้นบันไดไปนะครับ จะมีสองชั้นบน พอเปิดเข้ามาจะเจอชั้น ถือว่าเป็นชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะ เข้ามานะครับ นี่ ตรงนี้จะมีตู้เสื้อผ้า นี่ห้องนอนมีกี่ห้องเนี่ย ตรงนี้ห้องนอนหนึ่งห้อง เตียงสี่เตียง นี่ เห็นไหมครับ ปั๊บ แล้วก็ นี่ก็อีกหนึ่งห้อง อันนี้สองเตียง แล้วก็ห้อง อันนี้อะไรวะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำรวมนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำรวมใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่เลย นู่นมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ผ้าเช็ดตัวพร้อมนะครับ มาอีกหนึ่งห้อง ใครอยู่ไหมวะ อันนี้ อีกหนึ่งห้องนะครับ นี่สองเตียง อันนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ของชั้นนี้นะครับ ก็จะมีโต๊ะอาหาร แล้วก็มีห้องครัวให้เรียบร้อย อุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดนะครับ เตาไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่างล้างจานชุดต่างๆ อุปกรณ์โอ้มีหมดเลยไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ที่ปิ้งขนมปัง รวมไปถึงตู้เย็นนี่ก็มีนะครับ แล้วก็มีหม้อหุงข้าวมีทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์แก้วจานมีทุกอย่างนะครับ ให้เราทำครัวได้ เพราะฉะนั้นที่เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นกันเองหมดเลยนะครับ เป็นแบบไทยๆเลย เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนอีสานแล้วมาได้แฟนอยู่ที่นี่แล้วก็เลยมาสร้าง บ้านเพื่อให้คนมาพักนะครับ ผมว่าที่นี่ถือว่าอบอุ่นมากๆ ถ้าได้รู้จักเจ้าของบ้านแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกดีมากๆเลย นี่คืออุปกรณ์ที่มีให้เราทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ แจ๋วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากมาก็ดูคลิปนี้นะครับว่าเนี่ยคือความพร้อมที่คนที่ชอบทำกับข้าวสามารถมาทำได้เลย และทุกๆห้องนะครับ เขาจะมีตัวทำความอุ่นตัวนี้นี่ให้กับเรานะครับ เราจะนอนอุ่นสบายไม่ต้องกลัวหนาวนะ แล้วก็เขาจะมีปลั๊กพ่วงให้เรา เราก็ควรจะเอาปลั๊ก universal เนี่ยแบบเนี้ยผมเอาไปแบบนี้เลย เอาไปด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะเดินลงไปข้างล่างเนาะ ถนนอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นรถไฟวิ่งอยู่ประมาณแถวนู้น นี่ลงมา นี่ด้านล่างนะครับ ที่ติดกับถนนเนาะ ดูด้านไกลๆหน่อยดีกว่า ที่พักติดถนนเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามองไปก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ สวยงามเลยเนาะ นี่วันโชคไม่ดีเลยนะครับ วันนี้ฝนตก โชคไม่ดีเลย นะครับ นี่นะครับ ดูคร่าวๆก็คือมุมนี้นะครับ บ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่คือ Maliwan Bed and Breakfast นะครับ เมื่อมาบ้านพักที่นี่นะครับ อย่าลืมมาเดินเล่นรอบๆบริเวณนี้นะครับ เราจะมองเห็น วิวทิวทัศน์สวยมากนะครับ ถ้าเรามองไปทางซ้ายนู่นน่ะ เราจะเห็นยอดเขาจุงเฟา แต่ถ้าเรามองไปด้านขวานะผมไม่แน่ใจยอดเขาอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นทิวทัศน์ที่สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู นู่นครับ ถ้าเราถ่ายรูปเข้าไปเนี่ยจะสวยแน่ๆเลยครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นยอดเขายุงเฟานะครับ ที่หลายๆคนมาที่นี่ก็ต้องมาเที่ยวนะครับ นี่แหละครับ ทิวทัศน์ดีๆ เออบ้านพักราคาถูกนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ